สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้จะขอมาอัปเดตข่าวสารจากทางค่าย Ducati Thailand ได้มีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่พร้อมกันถึง 8 รุ่นทีเดียวในวันนี้ ต้องเรียกว่าครอบคลุมทุก segment เลยตั้งแต่ในส่วนของกลุ่ม Sport Naked กลุ่ม Touring Cruiser และ Superbike เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ เรามาเริ่มกันที่รุ่นแรกเลย นั่นก็คือ Street Fighter V2 น้องรองจาก Street Fighter V4 ซึ่ง Street Fighter V4 เนี่ยทางผมก็ได้เคยทำรีวิวไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2020 ยังไงถ้าใครไม่ได้รับชมครับ สามารถกดดูได้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบน กลับมาที่ Street Fighter V2 มีราคาประมาณการในการเปิดตัวครับ จะอยู่ที่ไม่เกิน 750,000 บาท ถัดมาอีกรุ่นหนึ่งก็ยังเป็นรุ่นในกลุ่มของตัว Naked ครับ นั่นก็คือ Street Fighter V4 SP ที่จะมีเพียงแค่ 3 คันเท่านั้นในประเทศไทย รถรุ่นนี้ต้องถือว่าเป็น King of Naked รุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเขาได้มีการอัปเกรดในส่วนของอุปกรณ์ที่ต่อยอดมาจากตัว Super Leggera V4 ไม่ว่าจะเป็นล้อคาร์บอน หรือชุดคลัตช์แห้งที่เป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมของ Ducati ถอดแบบออกมาจากตัวแข่งระดับโลกใน World Superbike เลยสำหรับ Street Fighter V4 SP ครับ จะมีราคาประมาณการอยู่ที่ไม่เกิน 1,600,000 บาท ขยับมาที่โมเดลในกลุ่มของตระกูล Touring กันบ้าง เริ่มที่ Multistrada V2 คันนี้ก็ถือเป็นโมเดลน้องรองจาก Multistrada V4 เช่นเดียวกันครับ จะมาต่อยอดจากตัว Multistrada 950S สำหรับราคาประมาณการในการเปิดตัวจะอยู่ที่ไม่เกิน 700,000 บาทสำหรับ Multistrada V2 ขยับรุ่นต่อมาครับ เป็นตัวพี่ใหญ่เขาก็คือ Multistrada V4 Pikes Peak กับรถรุ่นที่สามารถคว้ารางวัลในการแข่งขัน Pikes Peak International Hill Climb ได้ กำลังของมันสูงถึง 170 แรงม้า ถือว่าเป็นรถที่มีแรงม้าสูงที่สุดในโลกของกลุ่ม Touring Adventure เลย ส่วนราคาประมาณการอยู่ที่ไม่เกิน 1,500,000 บาท ปิดท้ายครับในกลุ่มตระกูลรถ Touring กับ Desert X รถรุ่นนี้ต้องบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวแข่งแรลลี่ในยุค 80 แต่มีการอัดแน่นเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไป ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ก็ต้องถือเป็นรถรุ่นแรกของทาง Ducati ที่ใช้ล้อหน้าขนาดใหญ่ถึง 21 นิ้ว และล้อหลัง 18 นิ้ว รถคันนี้มีโหมดขับขี่ให้ปรับได้ถึง 6 โหมด ไม่เพียงเท่านั้นถังน้ำมันก็มีถังน้ำมันสำรองเสริมที่อยู่ทางด้านหลังขนาด 8 ลิตร ต้องเรียกว่า Desert X คันนี้นะครับ เป็นรถที่เกิดมาพร้อมลุยตัวจริง ถือว่าเป็นคันแรกของ Ducati เลยก็ว่าได้ ราคาประมาณการของเขาจะอยู่ที่ไม่เกิน 700,000 บาท ต่อมาข้ามมาที่กลุ่มรถ cruiser ครับ X Devil ที่เป็นรุ่นพิเศษนำเข้ามาเพียงแค่ไม่กี่คันในประเทศไทย กับราคาค่าตัวที่อยู่ไม่เกิน 1,200,000 บาท ปิดท้ายกันที่กลุ่มของรถซูเปอร์ไบค์ครับ Panigale V4 ตัวปี 2022 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กับจุดที่เห็นได้เด่นชัดเลยก็คือเรื่องของการอัปเกรดตัว winglet ใหม่ ซึ่ง Ducati ได้บอกว่ามันสามารถเพิ่มแรงกดได้สูงถึง 37 กิโลกรัม ถ้าเกิดเราขี่ที่ความเร็ว 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ชุด fairing ของมันครับ ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนเป็นการถอดแบบมาจากตัว V4R ตัวชุดเกียร์ก็มีการอัปเกรดใหม่ มีการปรับ ratio มาจากตระกูลรถแข่ง World Superbike และปิดท้ายครับ สุดยอดรถซูเปอร์ไบค์อีกคันหนึ่งนั่นก็คือ Panigale V4 SP2 ที่จะมีเพียงแค่ 5 คันเท่านั้นในประเทศไทย ตัวรถมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นด้วยการใช้โทนสีดำตัดกับตัวถังน้ำมันอลูมิเนียม ชุดล้อคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีน้ำหนักเบากว่ารุ่นปกติมากถึง 3.4 กิโลกรัม และแน่นอนครับ เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของคลัตช์แห้ง สำหรับราคาประมาณการจะอยู่ที่ไม่เกิน 1,700,000 บาท สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็สามารถไปรับชมยนต์โฉมรถ Ducati กันได้หลายรุ่นที่โชว์รูม Ducati ทั่วประเทศ รวมไปถึงงานมอเตอร์โชว์ 2022 ที่จะจัดขึ้นในปลายเดือนหน้า และสำหรับในคลิปต่อไปครับ ทางทีมงาน MotoRival เราจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไร ผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกคน ติดตามพวกเราไว้ด้วยที่ YouTube นี้ครับ ฝากกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆ นอกจากนี้ตัว facebook.com/motorival รบกวนเข้าไปกดไลค์ติดตามเป็นแบบ Favorite ไว้เลย เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ Real Time วันนี้ผมพล MotoRival ขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ